ถ้าสมมติว่ากูไม่ได้กลับบ้านกูฝากบอกแม่กูด้วยนะ ฮัลโหลนนท์เพื่อน
เพื่อนแอนมา
ทำใจแล้วใช่ไหมว่านนท์จะเข้าไปเล่นเกมนี้จริงๆอะ แล้วถ้าผมไม่ได้กลับบ้านนนท์ฝากบอกแม่ผมได้ไหมว่าผมรักแม่ผมมากเลย
แม่นายก็อยู่ในเสื้อเราเนี่ย
ฮะ ผมเข้าร่วมเล่นเกมแล้ว ผมหมายเลข397นนท์ฟังผมนะผมขอได้ไหมผมขอได้ไหมนนท์เราไม่โลภได้ไหม มึงไม่กลัวเลยเนี่ย
กูไม่กลัวเว้ยถ้ากลัวแปลว่านายแพ้ไปครึ่งหนึ่งแล้ว
นนท์บอกผมได้ไหมว่าทำไมนนท์ถึงมาเล่นเกมนี้วะ
ก็บอกว่าเราอยากได้เสื้อบอลกับหมัดใหม่
แต่ต้องมาแลกกับความตายอะนะนนท์ว่ามันคุ้มเหรอวะ
มันคุ้มถ้าพวกชนะน่ะ
นนท์รู้ไหมว่าทำไมผมถึงมาเล่นเกมนี้
ทำไม
เพราะว่าความจนมันน่ากลัวเว้ยนนท์ เกมอะไรวะนนท์
เฮ้ยเหมือนเกมที่พวกเราเคยเล่นตอนเด็กๆเลย
ว้าว
เกมคุ้นไหมอ่ะ
ไอโกโกวานะ
ใช่ที่ตอนเด็กเราเล่นด้วยกันแล้วพวกเราก็แพ้ด้วยกันน่ะจำได้ไหมเพื่อน
บอกแค่นนท์อย่าลนก็พอเพื่อนนนท์อย่าลนกรีนไร นิ่งไว้นนท์นิ่งไว้นนท์นิ่งไว้ นิ่งไว้
เพื่อนช่วยเราหน่อยเพื่อน มันช่วยกันได้ อย่า
นนท์
เรามีคนช่วยเราแล้ว
นนท์ ผมว่า
แกอย่าทำเพื่อนฉัน
ขอบคุณมากกูเล่น189หยุด
สวยเพื่อนสวย ขอบคุณมากเพื่อนมึงเลขอะไรเนี่ยข้างหลังมึงปิดไว้เนี่ยเพื่อนเธอเลขอะไร มองไม่เห็น เพื่อนไอ้คนที่ช่วยเรามันเลขอะไรวะเนี่ย
สวย
เพื่อนแต่สังคมเกมนี้มันดีนะเพื่อน
สวยมากผู้เล่น 189สังคมเกมอะไรอะนนท์ผมจะตายแล้วเนี่ย
เพื่อนเรารอนายอยู่นะ
โอ้ แม่ฉันยังอยู่แม่ฉันยังอยู่ เรารอดนนท์เรารอด นนท์เราต้องออกไปช่วยไหม
ไม่ต้องเดี๋ยวจะตายเอง ฟังทางนี้
ฟังอะไรวะนนท์ ตั้งใจหน่อยโฟกัสเกมหน่อย
เพื่อนระวังเพื่อนหัวร้อนนะตอนสแกนเนี่ยระวังหัวร้อน
ไปต่อยหาพ่อมึงไอ้สัตว์เจ็ดแม่
<laughs> ไอ้มืดหนีไปมืด
นนท์ผมว่าถ้าผมผ่านเกมนี้ไปได้ผมว่าผมจะพอแล้วอ่ะเพื่อน
ทำไม
ไม่อยากเล่นต่อแล้วนนท์อยากไปต่อเหรอ
ใช่
ผมไม่อยากเล่นแล้วนนท์
ก็ความจนมันน่ากลัว
ก็ความจนมันน่ากลัวแต่เราก็ยังมีเงินให้เราเก็บไว้กินขนมหรือเปล่าวะนนท์ความโลภเท่านั้นแหละที่ทำให้เราน่ากลัว
ไม่ใช่
นนท์เรามาเพื่อจะเอาเงินแล้วกลับบ้านไม่ใช่หรอแกคิดอะไรของแกอยู่เนี่ย
นายใจดีนะ นายเคยได้ยินไหม
นนท์ผม
ไม่มีงานก็ไม่มีเงิน
อ๋อ อ้าวแล้วมึงจะถีบกูทำเหี้ยอะไรอ่ะ
เพื่อนนี้เพื่อนต้องเก่งๆนะเพื่อน
ผมจะได้รูปอะไรวะเนี่ย
แค่แตะไปที่
โอ้โหรูปล่มบริษัทเอ้ย
รูปลมแล้วว่าเพื่อนน่าจะ
นนท์เบาๆอันนี้เบาๆเบาๆ
มาถึงพรุ่งนี้ อีเอ้ย ชนะเลยเว้ยมีงงมีองกวยตุยที่เป่าตุยเลยบวยกวยลายมีบ่เฮือมันดีแท้ที่เป่ากวยได้ที่กลาตัว
เฮ้ยนนท์ผมใช้สมาธิหีเป่าคุยหีเป่าแต่อะไรของมึงเนี่ย
เพื่อนผ่านยังแล้วนายผ่านยังเนี่ย เราไม่เห็นนายเลยอย่าบอกนะว่าตายอ่ะ
นนท์เบาๆก่อนผมจะแพ้เพราะเพื่อนนี่แหละกูจะโดนยิงเพราะมึงเนี่ยไอ้เหี้ยผมว่าผมผ่านแค่นี้ผมกลับบ้านแน่ผมสาบานได้เลยว่าผมจะกลับบ้านแม่ผมรออยู่10
เออ
วิสุดท้าย เข้า เย้ เย้
มีองมีองกวย
เย
มั้นดีแท้ตัวไม่
เย้
มีองมีองกวยตุยที่เป่าตุยเลยบวยกวยลาย
ไอ้นนท์
มีบองมันดีเพื่อนแบบนี้เพื่อนต้องหลบซ่อนเพื่อนแบบนี้เพื่อนอย่าสู้นะเพื่อน
แมปอะไรเพื่อนแล้วรู้ได้ไงรู้ล่วงหน้าได้ไงเราเคยมาเล่นแล้วหรอ
ไม่ใช่ก็คือเพื่อนเราอ่ะคนก่อนใช่ไหมเขาเคยมาเล่นแล้วเขารอดเขาเคยโดนจับมาเหมือนกัน
โอ้
เขาบอกว่าแบบเนี้ยมันจะมีคนฆ่ากันนายต้องหลบนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ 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 เฮ้ยอะไรอ่ะพี่ ไม่เอา ไม่เอา
หนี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 เพื่อนหนีอย่าสู้ ไม่งั้นมึงตายเพื่อนหนีมาเพื่อนหนี
ไม่เอาอ่ะ
หนี
นนท์ไหนบอกว่าจะโหวตกลับบ้านไงไม่เอาอ่ะ
ถ้ากลัวแปลว่านายแพ้ไปครึ่งหนึ่งแล้ว ฆ่าเพื่อนกู
สังคมมันหล่อหลอมให้กูเป็นแบบนี้เองนะ
เพื่อนอยู่ไหนเนี่ย
สังคมมันหล่อหลอมให้กูเป็นอย่างนี้เองนะเหี้ย
เพื่อนอยู่ไหนเพื่อน จะไปช่วย
อีโมให้สัตว์
เพื่อนเลย
เป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
โอ้โห
มึงหล่อหลอมให้กูเป็นแบบนี้เองนะไอ้สัตว์ มึงหล่อหลอมให้กูเป็นแบบนี้เองนะไอ้เหี้ย ได้ไอ้สัตว์
ฟันหมา
ผมรอดผมรอดนนท์ผมรอดเพื่อน
แล้วก็รอดไปเพื่อน
ผมรอดเพื่อนผมรอด นนท์ผมว่ากลับบ้านเถอะพอแล้วนนท์ผมไม่เล่นแล้วนะ
ใช่กลับบ้านเถอะกลับบ้าน
พอ ผมขอ ฮ่า โอ้โหนนท์โอ้ผมอยากเลิกเล่นแล้วอ่ะ เอาหัวไป เอาหัวไป โอ้ นนท์แกอยู่ไหนเพื่อน
อยู่แถวสุดท้ายคนซ้ายสุด
สวยแล้วนนท์เราไม่ได้อยู่ด้วยกันเพื่อนนนท์หวังว่าแกจะรอดนะ
เพื่อนอยู่สีอะไร เพื่อนอยู่สีอะไรเอ่ย
งอหลังไปข้างหลัง งอหลังไปข้างหลังงอตัวไปข้างหลัง โอ้ my god เราทำได้เราทำได้ เอาหน่อยพวกมึงเอาหน่อย
เพื่อนอยู่สีอะไร
เฮ้ยมึงเป็นอะไรสีเนี่ย
ไม่กูจะได้รู้ว่าเพื่อนตายหรือว่าไม่ตาย
เราทำได้เราทำได้เพื่อนเราทำได้เรา
เราจะได้รู้
โอ้
ถึงตาเราแล้วสินะ
นนท์แกต้องรอดนะเว้ยเพื่อน เดี๋ยวผมต้องวางสายแล้วไปรอลุ้นกับแกว่าแกจะรอดหรือไม่รอดเรามารอดูกันว่าไอ้นนท์มันจะรอดหรือเปล่ามาช่วยภาวนาเพื่อน ฮัลโหลเพื่อน
ฉันไม่รอด
เอ้ามึงไม่รอดแล้วโทรหากูได้ไงเนี่ย
อ้าวแล้วมึงไม่รอดแล้วมึงโทรหากูได้ไงเนี่ย
ไม่มึงโทรหากูได้ไงเนี่ยมึงไม่รอดไม่ใช่หรอ
แล้วนายก็ไม่รอดไม่ใช่เหรอ
โอ้ไอ้นนท์ไอ้นนท์ไม่รอด โอ้เพื่อน โอ้ไอพีนนท์แซ่ย่างเพื่อนความแค้นนี่แหละเกมมันต้องจบลงสักทีแหละวะเกมมันต้องจบแล้วสิวะ เกมกระจก ที่เราเคยเล่นตอนเด็กๆหรอ เพื่อน กูยังไม่ตายกูยังไม่ตาย ช่วยคิดหน่อย ขวา ขวาแล้วอะไรต่อ มีเวลาอีก2 นาที ซ้าย เรารอด ซ้ายแล้วไงต่อ ซ้ายแล้วไปไหนต่อ ขวา เพราะว่าความจนมันน่ากลัวไว้นนท์
ถ้ากลัวแปลว่านายแพ้ไปครึ่งหนึ่งแล้ว
เกมมันต้องจบลงสักทีแหละวะ